สวัสดีครับกัลยาณมิตรทุกท่านกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาบรรยายหัวข้อธรรมะเรื่องลักษณะของจิตที่ฝึกดีแล้วเป็นอย่างไร EP นี้เป็น EP ที่ 37 แล้วนะครับ ก็มาดูประเด็นที่วันนี้เราจะพูดคุยกันนะครับประเด็นแรกก็คือเราจะใช้สัญลักษณ์ของมือในการ อธิบาย เรื่องรูปนามขันธ์ห้าแล้วก็ตัวจิตลักษณะการทำงานของจิตกับรูปนามขันธ์ห้ามันเป็นลักษณะยังไงเพื่อให้ทุกคนได้เห็นภาพกันนะครับแล้วก็หัวข้อที่2คือทำไมต้องรู้เฉยๆหรือดูจิตนิ่งเฉยในช่วงแรกของการปฏิบัติ มาดูหัวข้อที่3ก็คือลักษณะของจิตที่ฝึกดีแล้วธาตุรู้หรือจิตต้องแยกออกจากขันธ์นะครับโอเคเรามา ดูหัวข้อแรกกันก่อนก็คือ ใช้ลักษณะ ของสัญลักษณ์มือแทนขันธ์ห้าและธาตุรู้ หรือจิตเพื่ออธิบาย ผมจะสมมุติ การทำท่าของมือนะครับว่าถ้าเกิดผมแบมืออย่างเงี้ยก็คือมีอยู่5นิ้วก็ ให้แสดงแทนขันธ์ห้าสมมตินี่คือขันธ์ห้า การขันธ์ห้าประกอบด้วย รูปสัญญา สังขารเวทนาวิญญาณ นี่คือขันธ์ห้า เป็นฝั่งเกิดดับ ส่วนอีก ตัวหนึ่งเป็นตัวจิตหรือตัวธาตุรู้เป็นสิ่งที่ไม่เปลี่ยนแปลง คือไม่เกิดไม่ดับ นี่คือ องค์ประกอบ2อย่างคือมีขันธ์ห้ากับตัวธาตุรู้ แล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งที่ ไม่ได้แสดงด้วยสัญลักษณ์มือมันคือเสียงพูดของผมถ้าเมื่อไหร่ที่ผมพูดเนี่ยให้ถือว่าเป็น เสียงที่พูดออกมาหรือเสียงในใจมีอยู่2อย่างคือ แทนค่าเสียงพูดของผมด้วยเสียงในใจหรือเสียงที่พูดออกมา ดังนั้นอันนี้คือรูปนามขันธ์ห้าอันนี้คือ ตัวจิตหรือตัวธาตุรู้อันนี้ที่ผมพูดคือ เสียงพูดหรือเสียงในใจเสียงในใจก็คือความคิดนะครับมันจะมีอยู่3องค์ประกอบด้วยกัน เดี๋ยวเรามาดูหัวข้อที่2ว่าทำไมต้องรู้เฉยๆหรือดูจิตนิ่งเฉยในช่วงแรกของการฝึก ทำไมถึงต้อง เวลารู้เราต้องรู้เฉยๆแล้วก็จบที่ความรู้สึกเฉยๆที่ไม่มีเรื่องราวหรือดูจิตนิ่งจิตเฉยทำไมต้องทำอย่างนั้น ในช่วงแรกถ้า ตามระบบจิต ตั้งแต่เราเกิดมาเนี่ยตัวธาตุรู้กับตัว ขันธ์ห้าโดยเฉพาะตัวนามขันธ์สี่คือ สัญญาสังขารเวทนาวิญญาณสี่ตัวเนี้ย มันจะสร้างอาการปรุงแต่งขึ้นมาที่ อาการปรุงแต่งมันจะเป็นความคิดอารมณ์ความรู้สึกความจำ เนี่ยมันจะสร้างขึ้นมาแล้วตัวธาตุรู้เนี่ย จะถูก ตั้งค่าให้ไปเกาะยึดรวมกันกับรูปนามขันธ์ห้า ตัวธาตุรู้ เขาจะมีคุณสมบัติในการรับรู้รู้ตัวเองกับรู้ สิ่งที่ปรากฏสิ่งที่ปรากฏคือขันธ์ห้าแต่ว่าตัวธาตุรู้เนี่ยไปประกบติดรวมกัน ตัวธาตุรู้เขาจะ ไม่ได้เห็นตัวเองเขาจะไม่รู้ตัวเองว่า มันมีตัวเองอยู่ตัวเองที่เป็นความไม่มีเนอะ เพราะว่าไม่มีใครมาบอกว่าเฮ้ยมัน มีตัวเองอยู่มันมีตัวธาตุรู้หรือตัวจิตอยู่ไม่มีใครมาบอกจนกว่าจะมีคนมาบอกมีคนมาชี้ว่าเฮ้ยมันมีอยู่ตัวนี้อีกตัวนึงนะดังนั้นเมื่อมันประกบติดไปแล้วเขาไม่รู้ตัวเองหรอกเพราะเขาไม่มีใครมาบอก ไม่รู้วิธีการดูตัวเองด้วยซ้ำเขาก็แค่เห็นสิ่งที่มันมีตัวเนี้ยมันเป็นสิ่งที่มีที่เห็นก็คือรูปกายแล้วก็ สัญญาสังขารเวทนาวิญญาณนะความคิดอารมณ์ความรู้สึกความจำอันเนี้ยมันเห็นว่าเป็นเสียงที่คิดมันเลยไปเกาะรวมกัน เกาะ รวมกันแล้วก็เป็นหนึ่งเดียวกันเมื่อไหร่ที่มีความคิดอารมณ์ความรู้สึกความจำขึ้นมา ตัวเนี้ยจะไปรับรู้ไอ้ขันธ์ห้านี่แหละ ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ย มันเป็นเสียงของเรา เพราะว่ามันไม่มีใครคิดนอกจากเราคิดไม่มีใครรู้สึกนอกจากเรารู้สึกไม่มีใครจำ ไม่มีใครเป็น ไม่มีใครจำนอกจากเราจำน่ะทำให้ เขาไม่เห็นตัวเองแต่เขาไปเห็นรูปนามขันธ์ห้าที่ไม่ใช่เขา และประเด็นคือทำไมเราต้องรู้เฉยๆในช่วงแรกหรือดูจิตนิ่งจิตเฉยในช่วงแรก จำได้ไหมครับเมื่อกี้เรามี3องค์ประกอบก็คือ1คือรูปนามขันธ์ห้า2คือตัวจิตหรือตัวธาตุรู้3คือเสียงที่ผมพูดเสียงที่ผมพูดแทนค่าด้วยคำพูดหรือเสียงในใจ ดังนั้นกระบวนการจะเป็นอย่างนี้ถ้าเมื่อไหร่มีเสียงพูดหรือเสียงในใจมันคืออาการปรุงแต่งเมื่อมีอาการปรุงแต่งเกิดขึ้นตัวจิตหรือตัวธาตุรู้ก็จะไปเกาะกับอาการปรุงแต่งหรือตัวรูปนามขันธ์ห้าโดยทันทีเดี๋ยวผมจะแสดงให้ดูนะครับว่า หลังจากที่ ผมเป็นผู้กำกับผมสั่ง action เนี่ยมันจะมี3องค์ประกอบนี้ทำงานอยู่ก็คือรูปนามขันธ์ห้าแล้วก็ตัวจิตหรือตัวธาตุรู้แล้วก็เสียง action แล้วนะครับ วันนี้เราจะไปกินอะไรดีวันนี้เรานัดเพื่อนที่ไหนนัด จำไม่ได้ว่ะเดี๋ยวเราลองโทรไปหาเขาดูดีกว่า คัดแล้วนะครับก็กี้เห็นนะครับนี่คือลักษณะของ จิตที่ไม่ได้ฝึกฝนก็คือ ไม่รู้ว่า เราจะเข้าถึงตัวธาตุรู้ยังไงดังนั้นมันจึงเกาะยึดกันอยู่อย่างนั้นไม่ว่าคุณ พูดออกมาหรือมีเสียงในใจคิดมันจะเป็นความคิด ของเราอาจจะเป็นตัวเราเป็นของของเรานั่นเอง มันก็คือ เป็นรูปนามขันธ์ห้าก็คือตัวธาตุรู้ไปยึดเกาะ เดี๋ยวมาดู แบบที่สองสมมติถ้าเกิดคนเคยฝึก รู้นิ่งๆรู้เฉยๆ แล้วเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเรามาดู action ต่อไปนะครับ action แล้วนะครับ วันนี้เรานัดเพื่อนที่สยามสแควร์เดี๋ยววันนี้เราจะไปกิน สุกี้จุดๆ เอ๊ะจำไม่ได้ว่าเขานัดกันเมื่อไหร่ที่ไหนยังไงเนอะ มีใครจำได้บ้างวะโทรไปถามคนนี้ดีกว่า อ๋อจำได้แล้ว นัดกันตอนเที่ยงดีกว่าโอ้ลืมได้ไงวะ คัดนะครับก็ เมื่อมีเสียงของความคิดเกิดขึ้น ตัว จิตหรือตัวธาตุรู้เนี่ยก็จะกลับไปยึดเกาะกับ ตัวรูปนามขันธ์ห้าแต่เมื่อไหร่เราเข้าไปดูจิตหรือเรา รู้เฉยๆรู้เฉยๆปุ๊บตัว รูปนามขันธ์ห้าเนี่ยมันก็จะหลุดออกไปเหลือแต่ ตัว จิตหรือธาตุรู้อย่างเดียวที่เขาทำงานแต่มันจะอยู่ได้ไม่นานเดี๋ยวมีความคิดเกิดขึ้นปุ๊บมันก็จะกลับไปเกาะเหมือนเดิมแล้วเมื่อไหร่เรารู้เฉยๆหรือเข้าไปดูจิตนิ่งจิตเฉยปุ๊บมันก็จะเหลือแต่ตัวจิตอย่างเดียว ทีนี้จะเห็นว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงแรกของการปฏิบัติคือธาตุรู้จะเลือกข้างระหว่าง คุณจะแยกออกมาจากรูปนามขันธ์ห้าก็คือรู้เฉยๆนี่แหละหรือดูจิตนิ่งจิตเฉยมันจะหลุดออกมา ตัวรูปนามขันธ์ห้าพอมันหลุดปุ๊บมันจะหายไปแต่เมื่อไหร่มีเสียงของความคิดเกิดขึ้นมันก็จะกลับไปเกาะกันเหมือนเดิม นี่แหละครับคือเป็นสภาวะในช่วงฝึกปฏิบัติแรกๆตัวธาตุรู้ยังเลือกอยู่ว่าเขาจะเลือกฝั่งที่รู้เฉยๆ หรือฝั่งคิด ถ้าแปลง่ายๆคือถ้ารู้จะไม่คิดถ้าคิด จะไม่รู้มันจะเหมือนเลือกข้างใดข้างหนึ่ง นี่คือเหตุผลว่าทำไมช่วงแรกๆเราฝึก รู้เฉยๆหรือดูจิตนิ่งจิตเฉยเพราะว่าตอนนั้น ตัวรูปนามขันธ์ห้ากับตัวจิตมันจะเกาะกันอย่างเหนียวแน่นเมื่อไหร่ที่เรารู้เฉยๆปุ๊บมันจะหลุดออกมาแวบหนึ่งแล้วเดี๋ยวมันมีเสียงปุ๊บมันก็กลับไปเกาะกันใหม่ดังนั้น เราจึงต้อง ใช้วิธีการรู้นิ่งๆเฉยๆ นั่นหมายความว่าเมื่อไหร่ที่เรารู้นิ่งๆเฉยๆเนี่ยเราจะอยู่ในสภาวะไม่ปรุงแต่งไอ้ช่วงนั้นแหละเป็นช่วงที่เราไม่คิด แต่จะเข้าใจหรือเปล่าว่าไอ้ความรู้สึกนิ่งๆเฉยๆมันคือช่วงที่เราไม่คิดมันคือการคล้ายๆตัดทอนกำลังของไอ้ตัวสังขารปรุงแต่ง โดยทั่วไปปกติเราจะใช้ความคิดตลอดเวลา เมื่อเรารู้นิ่งๆเฉยๆในช่วงแรกๆปุ๊บ มันจะหลุดออกจากความคิดมันจะเป็นเหมือนค่อยๆตัดทีละท่อนตัดเป็นท่อนๆท่อนๆจน ไอตัวท่อนๆมันถูกตัดเยอะขึ้นเรื่อยๆไอตัวธาตุรู้ก็มีกำลังมากขึ้นเรื่อยๆมันจึง ทำให้การพัฒนาสภาวะเป็นไปในลำดับต่อไปนะครับ มาดูหัวข้อที่3คือลักษณะของจิตที่ฝึกดีแล้วเป็นยังไง ถ้าจิตที่ฝึกดีแล้วคือ ตัวจิตหรือตัวธาตุรู้จะ แยกออกจากรูปนามขันธ์ห้าแล้วก็ ตัวจิตหรือตัวธาตุรู้เนี่ยจะมีกำลังค่อนข้างมากจนไม่สามารถจะ ดูดกลับเข้าไปเกาะเป็นหนึ่งเดียวกันได้เหมือนเดิมมันจะเป็นแยกกัน แล้วเห็นสภาวะสองฝั่งคือฝั่งหนึ่งมีรู้ทำงานอยู่ก็คือรู้ที่เป็น ความรู้สึกนิ่งๆเฉยๆหรือโล่งว่างไม่มีอะไรในขณะเดียวกันอีกฝั่งหนึ่งก็ทำงานของมันมันจะเหมือนประจันหน้ากันมันจะมีรู้ที่เห็นตัวเองอยู่คือมีความรู้สึกนิ่งๆเฉยๆในขณะเดียวกันก็เห็นความคิดอารมณ์ความรู้สึกที่ทำงานพร้อมกันไปเลยมันจะเป็นลักษณะนี้ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดู action ว่าถ้าเกิดเป็น จิตที่พัฒนาดีแล้วจิตที่ฝึกดีแล้วเนี่ยมัน เป็นสภาวะที่แยกออกมาหรือสภาวะแยกส่วนถ้ามี3องค์ประกอบ เหมือนกันก็คือมีขันธ์5มีจิตหรือธาตุรู้แล้วก็มีเสียงที่ผมพูดที่แทนค่าด้วยเสียงในใจหรือเสียงที่พูดออกมานะ ทีนี้มาดู action กันว่า ไอ้ลักษณะการทำงานของจิตจะเป็นไงก็ action นะครับ วันนี้เราจะไปดูหนังเรื่องอะไรดีเพราะว่าได้ข่าวมาว่ามันเพิ่งจะเข้า เรื่องนี้ก็สนุกนะแต่ว่าเรื่องนั้นก็น่าจะสนุกกว่าเพราะว่ามีคนแนะนำดูจากรีวิวหลายๆเรื่องแล้วคนนี้เขาบอกว่า มันมีเอฟเฟกต์ที่ค่อนข้างตื่นตาตื่นใจ แต่ตั๋วมันค่อนข้างแพงไปหน่อยนะผมคิดว่าราคานี้มันสูงไปหน่อย แต่เพื่อนมาบอกว่าราคานี้มันไม่แพงแล้วมันเป็นระบบเลเซอร์ที่มีความคมชัดสูงมาก เห็นไหมครับ ว่า ความแตกต่างของจิตที่พัฒนาแล้ว มันต่างกับจิตที่กำลังเดินอยู่ในช่วงแรกอย่างไรถ้าช่วงแรกที่คุณเห็นเมื่อมีเสียงพูดมันจะแยกออกมา พอแยกมาปุ๊บไอตัวรูปนามขันธ์ห้าก็จะหายไป แต่พอมีเสียงพูดหรือเสียงในใจเกิดขึ้นมันก็จะโผล่มาแล้วก็กลับไปเกาะกันเหมือนเดิม แต่ถ้าจิตที่พัฒนาดีแล้วคือจะเกิดสภาวะแยกส่วนก็คือตัวจิตหรือตัวธาตุรู้จะแยกออกจากรูปนามขันธ์ห้าจะเป็นลักษณะนี้เมื่อมีเสียง มันจะเกิดการ แยกกันก่อน แต่ผมบอกนิดนึงว่าก่อนที่มันจะแยกเนี่ยมันจะเป็นลักษณะนี้มันจะแบบ เหมือนแบบเราจะเห็นความคิดบ่อยมาก แบบเหมือน เราแยกออกมาเรารู้เฉยๆออกมาปุ๊บแป๊บเดียวมันจะถูกความคิดดึงกลับเข้าไปแล้วมันก็จะดึงออกมาอีกมันจะเป็นลักษณะการฉุดกระชากดึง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 ตอนนั้นคุณจะเห็น ความคิดมิติของความคิดที่ลากรู้เข้าไปจมอยู่กับมันแล้วก็ อยู่ๆก็กลับมารู้เฉยๆความคิดก็จะหายไปแล้วอยู่ๆก็อยู่ในมิติความคิดอีกมันจะสลับไปสลับมาสลับไปสลับมาจนมีวันหนึ่งปุ๊บมันดึงออกมาจนมันไอตัวธาตุรู้มันสามารถแยกออกมาและทรงอยู่ได้ด้วยกำลังของมันเองอย่างอิสระแล้วเมื่อมีเสียงความคิดเกิดขึ้นมันก็จะโผล่มาไอตัวรูปนามขันธ์ห้าโดยเฉพาะไอตัวสัญญาสังขารเวทนาที่สร้างอาการปรุงแต่งมันจะโผล่ขึ้นมาแต่ว่ามันจะไม่เกาะติดกันมันจะโผล่ขึ้นมาประจันหน้ากัน มันคือตัวธาตุรู้มันจะเป็น ฐานใหญ่ๆที่เป็นความว่างแล้วก็มี ความจำความคิดอารมณ์ความรู้สึกขึ้นมาในความยาก ขึ้นมาในความว่างมันจะเหมือนอยู่ในที่เดียวกันแต่มันไม่ได้ซ้อนกันเป็นหนึ่งเดียว ตอนนี้เราจะรู้สึกถึงความแตกต่างของสองสิ่งในที่เดียวกันเป็นความรู้สึก ที่มันแยกออกมันเป็นสภาวะแยกส่วน แต่ไม่ใช่แยกเป็นซ้ายเป็นขวามันแยกออกมาจากความรู้สึก เมื่อมีเสียงเกิดขึ้นเสียงในใจเกิดขึ้นหรืออารมณ์ความรู้สึกเกิดขึ้นมันจะเห็นเป็นอีกตัวหนึ่งมันจะไม่ได้เกาะเดียวกันมันจะเหมือนประจันหน้ากัน เมื่อ ไอตัวรูปนามขันธ์ห้าที่เป็นอาการปรุงแต่งมัน หมดเหตุปัจจัยมันก็หายไปมันก็หายไปมันก็เหลือแต่ตัวธาตุรู้ที่ทำงานอยู่เดี่ยวๆ พอมันกลับมาอีก มีเหตุปัจจัยให้ปรุงแต่งปุ๊บมันก็ขึ้นมาอีก แล้วก็หมดเหตุก็หายไป มันจะเป็นอย่างนี้มันจะเป็นสภาวะสองฝั่งที่มีธาตุรู้แยกออกมาฝั่งหนึ่งที่เป็นฝั่งโลกุตระส่วนรูปนามขันธ์ห้าเป็นฝั่งโลกิยะเขาก็จะอยู่ฝั่งนี้มันจะ เหมือนเป็นสภาวะสองฝั่ง ประมาณนี้ครับ มีเสียง ตัวขันธ์ห้าก็โผล่ หมดเสียงก็หาย ตัวรู้ก็ทำงานอยู่ มีเสียงก็โผล่มาอีกแล้ว ตัวรู้ก็ทำงานอยู่เขาก็รู้ตัวเขาเองแล้วก็ไปรู้รูปนามขันธ์ห้า พอหมดเสียงก็หายอันนี้คือเป็นสภาวะจิต ที่พัฒนาหรือเป็นจิตที่ฝึกดีแล้วพอมันแยกออกไปปุ๊บมันจะไม่กลับไปรวมกันแล้วทีนี้มันก็เหลือแต่การพัฒนาสภาวะจากจิตที่มีตัวตนไปสู่จิตที่ไม่มีตัวตนถ้าเกิดคนจำได้ ก็จะเห็น ที่ผมชอบใช้เวลาจิตมันถูกแยกออกมา ยืนอยู่ อย่างมั่นคงแล้วแต่ว่ายังมี วงแหวนสีฟ้าๆครอบมันอยู่ตรงนั้นมันเป็นคล้ายๆเชื้อเกิดที่มันยังหลงเหลืออยู่ก็ เมื่อพัฒนาจิตจนมันแยกออกแล้วมันก็ จะพัฒนาไปถึงที่สุดก็คือไอ้ตัว วงแหวนที่มันครอบอยู่เนี่ยเดี๋ยวมันจะถูกทำลายหรือถูกสลายไปแล้วก็จิตก็จะหลุดพ้นเป็นอิสระจากรูปนามขันธ์ห้าโดยสิ้นเชิงเมื่อจิตมันแยกแล้ว ที่เหลือเราก็ใช้วิธีเดิมเดินไปเรื่อยๆรู้ไปเรื่อยๆรู้นิ่งๆเฉยๆโล่งว่างไปเรื่อยๆจนสุดท้าย มันจะเกิดกำลังสติสมาธิรวมอยู่กับตัวจิตแล้วมันจะไปสลายตัวตนไอ้ที่มันครอบมันอยู่ไอ้ตัววงแหวนสีฟ้าจนสุดท้ายหายเกลี้ยงไป ตัวธาตุรู้กับตัวจิตก็ ประสานเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติ เราก็รู้เฉยๆปุ๊บเราจะรู้สึกถึงความว่างรอบตัวที่มันเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาล ความว่างเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาลนั่นเองนั่นก็คือ จิตที่ฝึกดีแล้วมันจะ พัฒนาหมุนไปด้วยตัวเองจนถึงที่สุด พอไปถึงที่สุดปุ๊บ ตัวตนของจิตมันก็สลายไปนั่นคือถึงที่สุดแห่งทุกข์นั่นเองถ้าถึงตรงนั้นปุ๊บ ถ้า ในขณะที่เราเดินจิตอยู่แล้วเราเห็นการเกิดดับ และเราสังเกตมันบ่อยๆเนี่ยตรงนั้น มันจะสามารถทำให้เกิดปัญญาได้แล้วก็ มันอาจจะเป็นช่วงจังหวะที่ จิตมันสลายตัวตนปุ๊บเกิดปัญญาขึ้นมาพร้อมกันปุ๊บก็ เป็นการจบกิจอย่างสมบูรณ์แบบ โดยที่อาจจะไม่ต้องกลับไปเรียนรู้รูปนามขันธ์ห้าอีกเพราะว่าตอนที่เราเดินจิตเนี่ยเราก็เห็นรูปนามขันธ์ห้าไปด้วยแต่ส่วนใหญ่ก็จะไม่ได้สนใจตัวรูปนามขันธ์ห้าที่มันเกิดดับเนี่ยเราสนใจแต่ตัวจิตหรือตัวธาตุรู้ดังนั้นเมื่อสภาวะมันถึงที่สุดแล้วคือตัวตนของจิตสลายไปแล้วเราก็กลับไปเรียนรู้รูปนามขันธ์ห้าให้เข้าใจอย่างถ่องแท้นั่นก็คือเป็นการจบกิจโดยสมบูรณ์นั่นเองได้ปัญญาญาณจบกิจโดยสมบูรณ์ ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับใครคิดว่าคลิปนี้ได้ประโยชน์ก็อย่าลืมแชร์ไปให้เพื่อนๆหรือคนที่คุณรัก ก็ สุดท้ายนี้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกด Like กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งสำหรับวันนี้สวัสดีครับ